ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่
ก๊อปแบบไง
แบบเหรอ
ทูเอฟนะวันนี้ก็อยู่
ใช่ก๊อปแบบแล้วก็เอาไปทำตรงนี้
แล้วก็อยู่เซิร์ฟพิธีนะครับวันนี้ก็มาเล่นสกายวอลนะครับผม นะมา
สกายวอลคนเล่นเยอะเกิน
ห้าคนทำไมหรอเก่งหรอ
เจ็ด
นี่เราก็อยู่กับพี่
จริงๆมี map ใหญ่กว่านี้อ่ะ เอส ดับเบิลยู แซด สิบหกไหนมาดิ
หรอ เล่นตัวไหนกันแน่พี่เอาดีๆ
หกสิบหกไหม เอส ดับเบิลยู แซด สิบหก เอส ดับเบิลยู แซด สิบหกเข้ามาเลย
มาอย่าโดนถมพอดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แบบเนี้ย
เนี่ยเจอละจะเริ่ม
ใหญ่จังวะ
รออีกเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มเร็วมากเลยอะ
พี่ทำไมมันเริ่มเร็วจังวะ อันนี้ก็หนึ่งพันแปดสิบพีนะผมทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะเอา
เร็วอยู่แล้ว เอ้า
บัก
บัก บัก บัก ออกก่อน
เอา
รีเลือกรีสักรอบนึงสกายวอลเนี่ย
อันไหนอันไหนกันแน่พี่ดูสักสิ
<laughs> ชนะชนะแล้วทำไมง่ายจังอะ
พี่เก๊กจังวะ
เรื่องข่าว
อุ้ย
เออปืดเดียว
อ๋อ
โอ้พี่มันออกแบบมันออกจากแมปเลยนี่หว่า
นะทุกคนเปิดอะไรเล่นๆรอละกัน
แล้วก็ไปไอ้เซิร์ฟเวอร์เกมบ้างเนี่ยไม่เห็นมีคนเล่นเลย
ชีเพอร์เพล
พี่พี่บอกไม่ผมมั่งดิพี่ดี
เอาเอา เอาพี่ผมถูกแบนใน
ไอ้นนท์โดนแบน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
มีพิมพ์คำสั่งแล้วนนท์โดนแบนอะ
ไม่ได้เป็นคำสั่งพี่ ผมสุ่มเล่น
นนท์ก็บอกให้หน่อยนนท์
ผมสุ่มเกาะเล่นพี่ผมสุ่มกล่อง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเข้ามา
จังหวะแป๊บนึงนะทุกคนขอเวลาทำการ ทำการล็อกอินแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาแล้ว
เออ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมก็ขอบคุณครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยบาย
สวัสดีพี่ออน
อ้าวโดนแบนเหรอเราอ่ะอ่าดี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 
เออเปล่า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 
เกมก็มาดิเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เกมเฮ้ย
พี่ผม เขาแบบโบเกมอันไหนอ่ะไอ้ที่เป็น
ดาบเหล็กไอ้ดาบเพชรดาบเพชร
ดับ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเลยเลยอะไรดีว่าพี่เอาเขาไม่ได้
เฮ้ยพี่ผมโดนคีกอะผมโดนเตะออกจากอันนั้นอ่ะเข้าไม่ได้เข้าไปละ
เซิร์ฟเวอร์เกมดักคิส
เข้าเข้าเซิร์ฟมาใหม่เลย
auto join อ่ะฮะ auto join you you have
พี่
เดี๋ยวแก้ยศก่อนยศมันบั๊ก
พี่ผมเข้าไม่ได้
อะไร
เซิร์ฟเวอร์เกมเข้าไม่ได้
แป๊บนึงเดี๋ยว
แอดมินเซิร์ฟนี่เหลี่ยม
เรียนมาแล้วไม่ได้เรียน
พี่พี่ทีเขาไม่ได้เหลี่ยมนะทุกคนมีแค่เราคนที่แหละที่เหลี่ยม
เออรู้ตัวไม่ใช่เหรอ
ก็ผมเหลี่ยมพี่ไง
เฮ้ยผมไม่ได้เหลี่ยมผมไม่ได้เหลี่ยมผมไม่ได้เหลี่ยม
เล่นอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลือไม่เหลือครับทุกคนอย่าฟังมันนะครับ
เฮ้ยผมไม่ได้เหลี่ยมอะไรขนาดนั้นเหลี่ยมแค่บางจังหวะเหลี่ยมเอาสนุกเฉยๆไม่ได้เหลี่ยมตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่มันมันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมันไมครับเลยอ่ะ
เออเหมือนมึงใช่
อ้าว
พี่พี่ขอ
ไหม
game mode หน่อยดิ
เล่นแล้วเป็นยังไง
พี่ขอ game mode หน่อยดิ
หมดเลย
เลือดอาหารผมหมดพี่
อยากทับไฟล์ได้อะแล้วก็เอามาระเบิดเล่น <laughs>
ไปเล่นอะไรกันวะทำไม
ด่าโกง
รถมันบั๊ก
รอไปก่อนนั่นนึง
พี่อาหารหมด
กับ โอ พี มี X Job
พี่อาหารผมหมดจริงพี่
ไปก่อนวะ
พี่อาหารผมหมด
ก็แป๊บนึงดิ
โดยประมาณ ทำไมเปิดคลิปตีได้ไหมเนี่ยจะได้รู้ว่าคอมโบเท่าไหร่
พี่ที่พี่บอกว่าจะให้ผมช่วยทำเซิร์ฟอะพี่ยังไม่พ
อ้าวี่
ยังไม่ได้ให้ผมช่วยทำอะไรเลย
เนาะเออ
นั่นแหละโดนเตะ
ไม่ไม่พี่บอกพี่บอกตั้งนานแล้วแหละ
เออพี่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 ขออาหารหน่อยพี่
อ่านะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอ
ใช่
แจกข้าวหน่อยครับ
อนุญาต
โอ้เบคอน
ไปเล่นอะไรกันวะ
หิวข้าวครับนะหิวข้าวครับคุณหมอ
โดนแบนเหรอ
แอปเปิลทองหน่อยครับ
แอดมินครับขออาหารหน่อยครับ
ขอระเบิดหน่อยครับแอดมิน
หิวมากครับ
พี่ผมโดนแบนเซิร์ฟเวอร์เกม
เย้
เย้รัฐบาลได้
หมดแล้ว
โอ้ไหนนี้
รับการ
มันเข้าไม่ได้สักอันเลยเนี่ย survival
พี่ขอ
นั่นเองดิ
ดาบเพชรอะดาบเพชร
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
จากดาบเพชรไหม
อ๋อดาบเพชรดาบเพชร
วี ไอ พี คิด
เอ๊ะทำไมมีคัตตอม
อันไหนอ่ะ มันมันมี auto join
รีบเห รอ
รอดีกว่าไป
สามอันเลยอ่ะ
เบสบอลไป
มันเล่นได้เอาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เบสบอลเนี่ยแหละนะ
เอาอยู่ดีๆก็โดน warp มา
พลังพระเจ้า
พลังพระเจ้าได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
ทำไมอยู่ดีผมก็คัตตอมเอ้าอยู่ดีก็โดนวับเอ้า
ก็นั่นเล่นอันนี้แหละมากันเลย
พี่อะไรนะพี่อะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าว่ายศผมเหลืออะไรว่าผมยศอะไร
ก็ไม่เข้าแบบฟางทุกคนเลย ไอ้
พี่ผม
อ้าวพี่
คนนี้
คือผมเป็นอะไรกันเนี่ยคือผมเป็น custom หรือเป็น Supreme
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นเล่นเป็นบอลเซิร์ฟพีก่อนละกัน พี่เริ่มเลยไหม
ต้อมไงต้อมบักเออ
เริ่มเลยไหม
เฮ้ยพี่ custom ก็เอ้ยไม่ใช่ Supreme Custom หรอเฮ้ยชื่อเท่ดีแฮะ
ต้อม
เฮ้ยโคตรเท่อะดูชื่อดิ
เอาได้อยู่สองคน
เฮ้ยเท่จริงอันนี้เท่จริง
โอ้ยได้อยู่กับนนท์อีกแล้ว
ดูหน่อยนะ
โอ้ผมอยู่สีเหลือง อย่าเพิ่งบุกนะ
เออพี่ custom ผมล่ะ custom มันหายไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอแล้วแล้วยศอะไร
ไอ้ นี่มันทำอะไรได้อะ
เงียบ
อ้าว
ยศอะไรอ่ะ
<coughs> พี่ผมขึ้น
ผมตอนนี้ผมกลายเป็นยศ dark อะเหมือนในเออสกายวอล์
แต่แต่กดแท็บเป็นคัสตอมนะ
พี่
ผมเป็นซูผมเป็น dark อะ
เราก็ดาร์กหน่อยเร็ว
พี่ ผมทับจำขึ้นมาทีเดียวมันล่อผมเกือบตายเลยพี่ตอนลง
อะไร
รู้ไหมยังไงผมว้าขึ้นไปอยู่ซะบนมงกุฎตรงเนี้ยเกือบตาย
ทำไม ขอเคลียร์ยศใหม่แป๊บนึง
ใครอยู่ในเซิร์ฟนี้ได้ของแน่นอน
ได้ทุกคนอ่ะ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ป้อมอย่าโปรดิ
พี่เมื่อกี้ผมไป เมื่อกี้ผมไปเผลอทับจำขึ้นมาแล้ว
โปรเพื่อนจะไม่เข็ดอีก
นนท์ warp ไปไหนอีกแล้วไม่รู้
อ่าพี่พี่อยู่ฐานทำไมฟาร์มอยู่ เดี๋ยวนะทุกคนนะเอส
ต้องเรื่องจริง
เราจะสานต่อซีกันนะครับ เราจะไปสวรรค์กัน
สวย
ทำไมต่อแล้วตกอะ
สวรรค์ สวรรค์ชั้นไหนอะบอกด้วย
ต้องสักประมาณยี่สิบแปดชั่วโมงแล้วกัน
สวรรค์ชั้นนรก
อะไร
นรกโลกา
อะไร
แต่คัสตอมแต่คัสตอม
อะไร อะไรล่ะ
เปล่า
คือได้คือได้ของ custom ง่ายแน่นอนอ่ะเซิร์ฟเนี้ยแป๊บเดียวก็คือได้ครบแล้วเนี่ย
เกิดเร็วด้วยเออ
อยากได้ชุดเกราะ diamond เต็มตัวนนท์
อ๋อ
ก็แลกได้ไม่ใช่เหรอคัสตอมอ่ะกลัวเหี้ยอะไรวะ
เออ
เออ เบลเดมอนทองมาจากไหน
จะเอามีด
โอ
จะเอามีด custom
้
สุดเลย
ความเร็วระดับพระเจ้า
เพราะของ custom ก็แบบนี้แหละ ถ้าไปเจอแอดมินในเฟซบุ๊กก็ตายหาแน่นอน
ฮะ
เฮ้ย
เออทุกคนนะเดี๋ยวเรา แสนหนึ่งชิวๆทุกคน
ไอ้ วะ
อืม
เงียบ
ใครต่อทางไปสวรรค์วะ
ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วะเนี่ย
เฮ้ยทำไมต้องพี่พี่ทำไมพี่ต้องกลั่นแกล้งผม
โทษทีพอดีวาร์ปมา
แมนก็อย่าแกล้งดิ
ผม ที พี มาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ที พี ดิผมวาร์ปมา ผมวาร์ปมาด้วยความเร็วแสง
แจกฉายาหน่อยไหม
โทษทีไปกินนอนแอปเปิ้ล
พี่กลั่นแกล้งพี่เขากลั่นแกล้งผมอย่างดีเลย
นี่คือวิธีสวรรค์
เอาพี่ตายแล้วเหรอ
ใครเข้า ใครเข้า โอ พี วะ
นะทุกคน
กินอะไรไม่ดู
มาผมก็เดี๋ยวก็จะเข้าผมเดี๋ยวเราไปดู
แล้วใครมันล่องหนเนี่ย
ไม่ใช่ผมนะพี่ผมผมกำลังดู
ผมเองพี่
ผม
ล่องหนทำไมเออล่องหนไป
ผมมาดูคนเขา
กินยา
ผมมาดูคนเขาตีกันพี่มาดูคนเขาตีกันเนี่ย
พี่ทางไปสวรรค์ของแท้
เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าวะอย่าเพิ่งนี้โทษทีโทษที
ผมมา ผมมาดูคน
เกือบตาย
ผมมาดูคน
ไปดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังไอ้เฟรมไปไหน
ตีกัน มาดูคนตีกันเฮ้ยไม่ได้มา
หัวตก
เอาบล็อกแลเอาบล็อกกระจกว่าเนี่ยไป
มาดูคนตีกันพี่ผมไม่ได้มาอะไรทั้งนั้น
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ทำไมผมโดนไฟแล้วยังไม่หายอีกเนี่ย
นานนาน เอาบล็อกกระจกไป ไปถู
ใครยิง
ค่ะ
ด้วยมือ
เอาเวแล้วพี่เวละเวละ
มาวะ
โอ้ยมึงหยุดยิงกูก่อนพี่เนาะ แต่กูก็เอามีดแจกตูดมึงหรอก
พี่ พี่
พี่พี่
จากนี้ที่ยสินทำไฮไลท์นี่หว่า
ทำให้ได้แบบ
อย่าเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ขนาดธนูไม่แบบไม่ไม่ปลิวไกลเหมือนเสกสินนะเนี่ย
อ่ะ
อุ้ยจำมาไกลเกิน
ลงมาลงมาคุยกันหน่อยมาเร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 าลงมาคุย
แค่แบบเริ่มต้น
กัน
พี่ที
อะไร
ขอทองร้อยอัน
ร้อยอันเลยเหรอ ที่ในเกมอะไรอะ
ซีดไง
ที่
ร้อยอันเหรอ
เปิดสกาย
อุ้ย
ใช่ใช่
บ็อกซ์
ได้
แปดหกแปดหก
ขี้เกียจฟาร์ม
ร้อยอันไม่เอาหรอกเอาสักพันยี่สิบสี่เลยไป
โอ้โหพี่นนท์เอาจริง
เหล็ก
เหล็กด้วยเหรอ
ไม่ที่ได้มามีแต่เหล็ก
เหล็กร้อยเก้าสองเลย
อืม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 
ผมโดนคนเขากลั่นแกล้งครับ Help me please
โอ้โหเต็มตัวทองอ่ะ ไอ้นนท์อย่าไปแกล้งดิ
เขาเขามี เขามีไอ้แลก แลกทองกับกลับกลายเป็นเหล็กไหม
เออ พี่ผมเดี๋ยวผมตามติดชีวิตเขาดูแล้วกัน
นี่ครับก็มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมตามติดชีวิตเขาแล้วกัน เอาโทษ เอานึกว่าเป็นอันนี้ นึกว่าเป็น game mode spectator
การเดียนฟ้ามาการเดียนฟ้า
พี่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 ผมผมสิงผมสิงร่าง The Killer เอฟ เอฟ พี่
เออ
เดี๋ยวนะ จี เอ็มซี
ได้เวลางั้นหัวคม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอะไรให้
ๆโหทำไมแกะระเบิดราคาแพงจังอะ
เอา R T N T T N T T N T
แล้วต้อง แพงแล้วของมันโกง
อ่ะอามิดอยากได้ชีฟใช่ไหม อยากได้ชีฟใช่ไหม
เออมีใครอยากไปบึ้มสภากับผมไหม
อ่ะพี่เอ
ร่วมสภา
มีทีเอ็นทีร้านลูก
พี่ พี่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  พี่ใช้ macro ช่วยได้
โตเกินไปมาโค
macro หรือ auto click
โอ้ยทำไมมันแหลกจังอะ เอฟ พี เอส ตกเหลือสามเท่าไหร่ไม่รู้อะอะปรับเหลือสองแม่งเลย
มีสองเลยเหรอ
น่าจะเสกของมาเยอะอะ
พี่
เทของเลย
พี่ทำไมมันแกะตัวเนี้ย มันไม่ใช่แกะระเบิดอะพี่ พี่มัน
แกะโง่ที่ตีไม่ได้ มันเป็นแกะอมตะ
แกะธรรมดา
มันมันมันเป็นแกะอมตะไว้พี่
แกะธรรมดา
ไม่ตะ
ไปเสกไว้ก็ได้ทุกฐานทุกฐานจะได้มีแกะ
เออเราสามารถฆ่าแกะได้ไหม
น่ารัก
ทำลายทิ้งไปเลย
ไม่ได้มันเป็นอมตะ
สามารถ
โอ้ ใครได้อะไรอ่ะ
นี่ระเบิด
โอ้โหแกะอมตะ
ต้องต้องทีนี้ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ห้าร้อยลูกก็ยังเอาไม่ไหวอะพี่
เขียวเสกไม่ได้
ดูดิ
รู้สึกผิดกับการต่อสูง โอ้
อย่าโกงดินนท์
วิ่งขึ้นตั้งนาน ข้าวหมดวิ่งไม่ได้โอ้
อ่ะพี่โดมทำอะไรดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยผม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  เอา เอาอะไรอะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทำค่าหัวเล่นๆหน่อยแล้ว
แต่ทุกคนก็มาเซิร์ฟ